มาแล้วครับ เจ้าตัว Axolotl นั่นเองนะครับม็อบสุดน่ารักตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน 1.17 นะฮะ และนี่คือ snapshot ตัว 20w51a นั่นเองนะครับ เราจะมาดูคุณสมบัติของเจ้า Axolotl ตัวนี้กันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันก่อนเนาะยิ่งคนกดไลค์มากตัว YouTube Algorithm ก็จะยิ่งพาพี่ไปให้คนอื่นเห็นคลิปพี่มากขึ้นนะครับผม เอาล่ะ เราไปดูกันเลย
Axolotl.
ใช่แล้วครับ มันอ่านว่า Axolotl นั่นเองนะฮะ ก็เป็นม็อบตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมนะครับผมก็เรียกว่ามันเป็นซาลาแมนเดอร์นะ สายพันธุ์ที่มีแหล่งอาศัยอยู่ในประเทศเม็กซิโกนะครับผมค่อนข้างที่จะใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแล้วนะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะครับที่โมแจงเพิ่มอะไรอย่างนี้เข้ามานะครับ น้องน่ารักมากเลยนะฮะ จริงๆเดี๋ยวผมติดรูปตัวจริงให้ดูด้วยละกันว่าตัวจริงน้องหน้าตาเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะครับยังไม่สามารถหาได้ในโลกของ Minecraft ปกตินะ ใน 1.17 เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดที่ถ้ำที่ชื่อว่า Lush Cave นะครับผม แต่ว่า Lush Cave มันยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาไง ตอนนี้ก็เลยได้แค่เสกออกมาจาก Creative Mode นะครับผมถ้าเข้าใจไม่ผิดคือน้องเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน5สีนะครับ แต่ที่สามารถเสกได้เนี่ยมันมีอยู่แค่4สีนะฮะผมเนี่ยเหลืองชมพูน้ำตาล แล้วก็ออกฟ้าๆนิดๆนะครับผม ที่สามารถใช้ตัวถังหรือว่าไข่เนี่ยมันมีออกมาแค่4สีเท่านั้นนะครับ โอเคครับ และนี่คือเจ้าตัว Axolotl นะครับ สีต่างๆนั่นเองนะครับ ก็4ตัวแรกนะครับ ตัวนี้4ตัวแรกนะครับ ก็จะสามารถหาได้ง่ายกว่านะครับ ตัวสุดท้ายสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นประเภทแรนะครับ ผมหายากที่สุด มีคนแกะในโค้ดมาเขาบอกว่ามีโอกาสเจอแค่1ใน 1,200 เท่านั้นนะครับสำหรับสีนี้นะฮะน้องมีแอนิเมชันพิเศษด้วยเวลาจะหย่อนตัวลงน้ำน่ารักมากเลยทีนี้เรามาดูพฤติกรรมของเจ้าน้อง Axolotl กันดีกว่านะครับผมน้องจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดเนาะก็น้องจะชอบปลามากๆเลยนะครับ แต่ปลาที่น้องจะชอบเนี่ยก็จะเป็นตัว Tropical Fish นะฮะ Tropical Fish จะเป็นปลาประเภทที่สามารถใช้ผสมพันธุ์น้องได้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ชัดเจนนะฮะสมมุติเราเอาปลาคอสมาลองให้ปลาคอสกับน้อง น้องไม่กินปลาคอสนะครับ ผมพยายามกดอย่างรุนแรงและรัวๆที่สุดนะฮะเห็นปะแต่ถึงแม้น้องไม่ชอบกินปลาคอสก็ตามนะครับ น้องก็จะกัดปลาทุกชนิดเป็นอาจินอยู่แล้วนะครับ แซลมอนก็ได้อะน้องรู้สึกน้องก็ไม่กินแซลมอนเหมือนกันนะครับ ผมก็พยายามคลิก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 แล้วพอแซลมอนถูกเสกออกมาปุ๊บน้องก็วิ่งกัดแซลมอนนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมสงสัยด้วยตัวเอง Puffer Fish น้องทำอะไรกับ Puffer Fish ไหมน้องกัด Puffer Fish น้องกัด Puffer Fish Puffer Fish ก็ไม่พ่นพิษใส่เว้ยเฮ้ย <laughs> โอเคครับ แปลว่าน้องสามารถที่จะ กัดปลาได้ทุกชนิดเลยนะครับผม แต่ว่าใช้ Tropical Fish ในการผสมพันธุ์มีลูกออกมาเนาะ อันนี้ผมสงสัยเองนะ ถ้าเกิดเป็น Tropical Fish ที่มันอยู่ในถัง ก็สามารถให้ได้นะครับผม อันนี้เล็กๆน้อยๆ อีกอันนึงคือถ้าเกิดเราถือ Tropical Fish ไว้ในมือแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบถังหรือว่าจะเป็นแบบตัวปลานะครับ น้องก็จะว่ายน้ำตามเรานะครับผม แต่อย่าห่างมากนะ ถ้าห่างมากน้องก็จะตามไม่ทันนะครับ และน้องก็จะว่ายไปตามยถากรรมของตัวเอง ถ้าเกิดว่าพาน้องขึ้นมาบนบกนะครับ น้องจะเดินได้ช้ามากครับ แล้วก็ถ้าเดินไปนานๆเนี่ย น้องจะมีอาการเหนื่อยหอบด้วยเนาะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นมันทำอาการเหนื่อยหอบเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ข้อมูลบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่บนบกเกิน 5 นาทีเนี่ย น้องจะผิวหนังแห้งนะครับ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ ผิวหนังจะต้องชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ แต่พอนานกว่า 5 นาทีเนี่ย น้องจะผิวหนังแห้งนะครับ และน้องก็จะโดน damage แล้วก็ตายในที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าเอาขึ้นมาบนบกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการเคลื่อนย้ายน้องที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องใช้ถังน้ำนะครับ มาตักน้องไปนะฮะ และน้องก็จะสามารถที่จะข้ามทางได้อย่างสะดวกโยธินนะครับ ตรงนี้อ้อเหมือนจะเป็นบั๊กนิดนึงด้วยเนาะ เวลาที่เราตักน้องที่เป็นตัวเด็กออกมา ซึ่ง ตัวไหนคือตัวเด็ก เด็ก น้องตัวเด็ก น้องตัวเด็ก ได้แล้ว จับน้องตัวเด็กขึ้นมา เมื่อกี้เป็นสีน้ำตาลตัวเด็กใช่ไหม พอมาเทปุ๊บ กลายเป็นสีชมพูตัวผู้ใหญ่ งงเหมือนกัน ดูดิ น้อนกัดปลาเกี้ยงเลยนะครับผม ตายแบบตายเป็นเบือมากเลยนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่น้องจะกัดทันทีนั่นก็คือปลาหมึกนะครับ ถ้าน้องเห็นปลาหมึกปุ๊บ น้องก็จะกัดปลาหมึกด้วยเหมือนกันนะครับ ทันทีเลยนะครับ แต่ว่าจะมีศัตรูตามธรรมชาติของน้องนะฮะ นั่นก็คือตัวดราวนั่นเองกับตัวการเดียนนะครับ สองตัวนี้น้องจะไม่โจมตีก่อน แต่ว่ามันจะโจมตีน้องก่อนนะครับ เขาบอกว่ายกเว้นแต่ว่าเราจะมี การให้อาหารน้องนะครับ แล้วน้องก็จะเริ่มโจมตีพวกดราวพวกอะไรพวกนี้ สังเกตดูนะ เนี่ยพอถือ Tropical Fish ปุ๊บนะครับ น้องก็จะเริ่มโจมตีดราวนะ เริ่มมาลุมแล้ว เริ่มมาลุมแล้ว เริ่มมาลุม เขาบอกว่าถ้าเราช่วยฆ่าตัวที่ม็อบไอตัวที่น้องตีอยู่อ่ะ น้องก็จะให้สถานะพิเศษกับเรา นั่นก็คือน้องจะให้สถานะ regen แล้วก็ หยุดสถานะ mining fatigue ถ้าเกิดมีนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะยังบั๊กอยู่ มันยังไม่มีนะฮะ ผมฆ่าตัวเมื่อกี้แล้วมันไม่ได้ regen นะครับ เนี่ยดูดีทุกคนเห็นไหม น้องตัวแข็งไปแล้วแล้วก็มีสถานะ regen ขึ้นนะครับผมอันนี้คือการแกล้งตายของน้อนนะครับเวลาที่น้อนโดน damage เยอะๆนะฮะน้องก็มีสิทธิ์ที่จะแกล้งตายนะครับทำตัวแข็งทื่อแล้วก็ได้สถานะ regen มานะครับ แล้วก็ตัวที่มันตีน้อนอยู่เมื่อกี้มันก็จะไม่สนใจน้อนนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับน้องมีเลือดทั้งหมด7หัวใจนะครับแล้วก็น้องสามารถตีได้แรงถึง2หัวใจ damage 2หัวใจนั่นเองนะครับน้องก็ตีแรงใช้ย่อยเหมือนกันนะ snapshot นี้จะค่อนข้างหนักไปที่เนื้อหาของน้อง Axolotl นิดหนึ่งนะครับผมแต่ก็มีอย่างอื่นที่มีการถูกแก้ไขด้วยนะนั่นก็คือตัว Sculk Sensor ที่ถูกเพิ่มมาคราวก่อนนะครับ ก็จะมีการแก้ไขเรื่องการตรวจจับเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอันแรกเลยนะฮะตอนกินเนี่ยถ้าเราเริ่มเคี้ยวเนี่ย มันจะไม่ตรวจจับนะครับผมมันจะจับสัญญาณออกมาได้ก็ต่อเมื่อเรากินเสร็จนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อีกอันนึงที่ถูกเพิ่มมานะฮะนั่นก็คือการเดินนะครับสมมุติถ้าเราเดิน มันก็จะตรวจจับได้ใช่ไหมว่ามันมีการเดินของเราอยู่นะครับมีเสียงเท้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราไปเดินบน ขนแกะนะครับก็จะไม่มีเสียงนะครับมันจะเงียบตัวไอ้ Sculk Sensor ก็จะไม่ตรวจจับเสียงนะครับ อีกอันนึงนะฮะนั่นก็คือถ้าเกิดเราโยนของลงพื้นนะครับมันจะตรวจจับได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราโยนเป็นขนแกะ มันจะตรวจจับไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ปล่อยสัญญาณ redstone ออกมานะครับต้องเป็น item อื่นเท่านั้นเนาะ อีกอันนึงก็คือพอ Sculk Sensor เนี่ยพอมันตรวจจับได้มันก็จะมีเสียงออกมากึกกักกึกกักใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเทน้ำใส่ลงไปกลายเป็น water block ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังตรวจจับได้อยู่นะแต่ว่ามันแค่ไม่ส่งเสียงนะครับผมไม่มีเสียงเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ ในการใช้ตัว Comparator ต่อเข้ากับ Sculk Sensor นะครับมันจะเปลี่ยนจากการตรวจจับความใกล้ไกลของเสียงนะฮะเป็นการ ตรวจจับชนิดของเสียงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าเดินก็จะอยู่ที่สัญญาณ redstone 1บล็อกเท่านั้นนะครับก็มันมีการเปลี่ยนแปลงตารางนิดหน่อยนะฮะยกตัวอย่างเช่นตัวกล่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำการเปิดกล่องนะครับจากเดิมนะครับที่สัญญาณ redstone จากการเปิดกล่องจะอยู่ที่ 11 นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 15 นะครับและถ้าปิดกล่องเนี่ยจากเดิมที่ 10 redstone นะครับมาเป็น 14 นะครับผม มีน้องหลายคนคอมเมนต์มาทักนะครับบอกว่า Sculk Sensor มันไม่ได้ตรวจจับเสียงนะมันตรวจจับการสั่นของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งโอเคยอมก็ได้ว่ามันเป็นการสั่นนะบังเอิญติด ชอบพูดว่าเสียงไปหน่อยหนึ่ง ทีนี้มาดูส่วนของ bundle กับ shulker box กันบ้างนะครับผม bundle กับ shulker box เนี่ยถ้าเกิดว่ามีของอยู่ข้างในนะครับแล้วมันถูกทำลายไม่ว่าจะเป็นลาวาหรือตะบองเพชรก็ตามนะครับของข้างในมันจะกระจายออกมานะครับไม่หายไปพร้อมกับตัว bundle หรือ shulker box นะครับจะมีประโยชน์มากๆเลยถ้าเกิดว่าเรามีไอ้พวกอุปกรณ์ที่เป็น netherite อยู่ใน shulker box แล้วมันเผลอตกลาวาไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะกล่องนี้ใช่ไหม โอเค อันนี้นะครับผมถ้าเกิดมันเผลอตกลาวาไปปุ๊บ มันก็จะกระจายออกมาแบบนี้ซึ่งตัวอุปกรณ์ที่เป็น netherite มันไม่ ไหม้ไฟนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะลอยเท้งเต้งอยู่อย่างนั้นรอให้เราไปเก็บ นะครับถือมีประโยชน์มากๆและอันนี้เป็นอันที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์เป็น multiplayer หรือเล่นแลนอะไรก็ตามนะครับก็คือมี rule ใหม่ขึ้นมานะฮะชื่อว่า player sleeping percentage นะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราจะนอนปกติถ้าเป็น multiplayer ทั่วไปเนี่ยทุกคนต้องนอนทั้งหมดถึงจะสามารถข้ามคืนได้ใช่ไหมแต่ทีนี้ครับพอเพิ่ม game rule นี้ขึ้นมานะฮะมันจะบอกว่า เราต้องนอนกี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่อยู่ในเซิร์ฟทั้งหมดมันถึงจะสามารถข้ามคืนได้นะครับสมมุติว่าเรามีอยู่ทั้งหมด10คนอะไรเงี้ยแล้วเราพิมพ์ไปว่า 50% ของ player ที่อยู่ในเซิร์ฟนอนแล้วจะสามารถข้ามคืนได้แปลว่าจาก10คนที่ต้องนอนพร้อมกันเนี่ยกลายเป็น5คนนอนพร้อมกันก็สามารถ skip ข้ามคืนไปได้เลยนะครับถ้าผมเซตที่50แต่ถ้าเกิดเซตที่0แปลว่าไม่ว่าใครก็ตามที่นอนนะครับก็จะข้ามคืนได้เลยนะฮะอัตโนมัตินะครับไม่ต้องรอคนอื่นเนาะนอนคนเดียวก็สามารถข้ามคืนได้กลับกันถ้าเราตั้งไว้เกิน100อย่างเช่น 101% นะครับแปลว่าไม่ว่า คนทั้งเซิร์ฟจะนอนครบแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถข้ามคืนได้นะครับผมอันนี้ก็เป็น game rule ที่มีประโยชน์มากๆนะครับผมสำหรับ multiplayer นะฮะ คิดเห็นยังไงกับน้อง Axolotl อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมขาดตกบกพร่องอะไรไปหรือพูดผิดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์แก้ได้ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ผมนะยิ่งคนกดไลค์เยอะ YouTube Algorithm ก็ยิ่งพาคลิปผมไปให้คนอื่นเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาล่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe เอาไว้เพื่อรอดูรีวิวของ Snapshot ถัดไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ